สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันสุภูสุขคนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ในช่อง KET USA Channel คุณศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ นี่จะต้องมาซ่อมสายยางเองนะคะ นี่คือสายยางที่เกดใช้รดน้ำ ในสวนผักนะคะ ทีนี้ว่าตรงรอยต่อตรงนี้นะคะ คือไอ้สายไอ้ท่อข้างในเนี่ยคือมันหักคาไอ้ตรงนี้นะคะ ก็ มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้อีกต่อไป ก็เลยจำเป็นจะต้องซ่อมนะคะ จริงๆบอกให้สามีซ่อมให้ตั้งแต่ตอน weekend นะคะ คือแกก็ไม่ว่างเนาะก็ทำงานทั้งวันแกก็เหนื่อยแกก็ว่าฉันยังไม่มีเวลาที่จะทำแกว่าอย่างนี้นะคะ ก็เลยจะลองจัดการเองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่า เกดก็ไปซื้อ เลิกงานนะคะ เกดก็ จอดแวะซื้อนี่คือไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้อต่อนะคะ ที่จะเอามาต่อกับสายยาง ก็จะต้องตัดอันเก่าออกเนาะคือจะต้องตัดออกนี่คือเกด mark ไว้แล้วนะคะ ก็จะตัดออกแล้วก็จะสวมไอ้ตัวนี้เข้าไปนะคะจะรอแต่สามีก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเขาก็ทำงานเขาก็เหนื่อยเนาะเกดก็ไปได้ เฟิร์นมาด้วยนะคะที่เขาเรียกกันว่าผักกูดนะคะเพื่อนๆคืออันนี้สามารถทานได้นะคะ เพราะว่าเกด search ดูแล้วนะคะ หาข้อมูลมาแล้วนะคะ กว่าจะหาซื้อได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยค่ะเพื่อนๆแถวนี้คือหาซื้อยากมากนะคะ พวกไอ้พันธุ์เฟิร์นลักษณะนี้นอกจากว่าจะสั่งออนไลน์เกดก็ไม่อยากจะสั่งออนไลน์นะคะได้มาจากวอลมาร์ทนะคะ ก็ถุงนี้ก็5เหรียญนะคะ150 บาทนี่แหละค่ะ แล้วก็มีรากนะคะ2หัวอยู่ที่นี่ ก็จะเอาไปปลูกนะคะ ซื้อมา6ถุงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันหายากมากค่ะเพื่อนๆแถวๆนี้คือหาผักกูดตามธรรมชาตินี่ไม่มีเลยนะคะ ตั้งแต่ไปเดินหามาไม่รู้กี่ป่าไม่มีเลยค่ะ เนี่ยสะใจเลยนะคะ ซื้อมา6ถุงนะคะ จะลองปลูกดูว่าจะเกิดไหมนะเพื่อนๆ แล้วก็ไปได้แอสปารากัสมานะคะ ก็คือหน่อไม้ฝรั่งเอามาเพิ่มกับอันเก่านะคะ ที่เกดปลูกเมื่อปีที่แล้วเขาก็เกิดขึ้นมานะเกดนึกว่าจะไม่เกิดเนาะเขาก็เกิดขึ้นมา ก็เลยไปซื้อเพิ่มมาอีกนะคะ มาปลูกเพิ่มอีก นี่เป็นรากของเขานะคะคิดว่ารากมันแห้งไปเพื่อนๆว่ามันจะเกิดไหมลองดูเนาะคือมันแห้งมากเลยนะคะ คือเขาขายมาเป็นกล่องลักษณะนี้นะคะ เนี่ยกล่องหนึ่งก็3เหรียญ98ก็4เหรียญนะคะ120 บาทประมาณนั้นแหละ ก็รากก็เท่าที่เห็นเนี่ยแหละค่ะมี3รากนะคะ ก็จะลองปลูกดูนะ นี่แหละค่ะ งานวันนี้นะคะ ต้องมาตัดสายยางออกก่อนนะคะ ใช่ <laughs> กรรไกรตัดกิ่งนะ ใช้ได้นะคะ เนี่ย มาแล้วนะคะ อันนี้จะต้องใส่ไอ ตัว ไม่ใช่อันนี้สิ ต้องใส่คนละตัว อันนี้คือจะต้องใส่ตัวนี้นะคะ เนี่ย จะต้องใส่แบบนี้ อ๋อ เนี่ย อย่างนี้นะคะ นี่ต้องใส่ลงไปลักษณะนี้นะคะ ใช้ได้ ใช้ได้นะ ใช้ได้นะ นี่เลยนะคะ เราก็จะต้อง ขัน น็อตตัวนี้นะคะ ง่ายนะเพื่อนๆ ไม่ยากนะคะ ทำเองก็ได้เห็นไหมล่ะ ไม่ง้อนะคะ <laughs> ไม่ต้องง้อสามีนะคะ ทำเองก็ได้ค่ะ นี่ ใช้ได้ ใช้ได้นะคะ เนี่ย แน่นเลยเห็นไหม แน่นเลยค่ะ เนี่ย <laughs> ทำเองก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องง้อ สามีเลยนะคะ โอเค นี่เกก็ซื้อไอ้ หัวฉีดน้ำมาใหม่นะ อันเก่าคือมันไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ก็แต่ว่าก็ยังเนี่ย อันนี้อันเก่านะคะ แต่ว่าเกดเอาออกไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันแน่นมากจะต้องรอให้สามีมาเอาออกให้ คือแรงไม่พอนะคะ หมุนออกไม่ได้ ก็จะใช้อันเก่าก่อนนะคะ ก็รอจนกว่าเขาจะเปลี่ยนให้ แต่ว่าอันนี้คือจัดการเองได้ก็จะทำจัดการเองนะคะ รอแต่สามีคนเดียวก็ไม่ไหวเนาะ เนี่ยโอเค Lay down. Lay down here. Here. Lay down. Lay down. Lay down. Be here. Be good boy. Be good boy, huh? Be good boy. Huh? Shake. Good boy. Good boy. <laughs> ลูกชายมานั่งให้กำลังใจ <laughs> ลูกชายมานั่งให้กำลังใจ Hold on, sweetie. Hold on. ก็ ต้องใช้แรงนะคะ ต้องใช้แรง แรงไม่พอก็ต้องใช้แรง ก็ขันน็อต ให้แน่น เป็นนะเป็น <laughs> ใช้ได้ค่ะใช้ได้ ไม่ต้องรอสามีนะคะ อะไรที่ทำได้ก็ต้องทำเองนะคะเพื่อนๆ อย่ารอพึ่งแต่สามีนะเขาก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกันนะคะเราต้องช่วยกันนะคะ ใช้ได้ <laughs> เห็นไหม work it work it work <laughs> เดี๋ยวลองไปเปิดน้ำก่อนนะว่ามันจะรั่วไหม
นี่เปิดน้ำแล้วนะคะ ใช้ได้นะเขาไม่รั่วนะ ไม่รั่ว เห็นไหม เห็นไหมใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ เดี๋ยวเปิดให้ดู เฮ้ยซินิกี้เห็นไหมเนี่ยน้ำไหลละเอาอ่ะ have some have some ลูกชายชอบน้ำจากสายยางมากค่ะ ชอบมากชอบมาก นี่คือผักชีที่ปลูกใส่กระถางนะคะเพื่อนๆก็เริ่มจะโตแล้วนะคะ อันนี้เป็น ใบกุ้ยช่ายนะคะ ต้นกุ้ยช่าย อันนี้เป็นต้นกระถินนะคะ ต้นกระถิน เวลาฤดูหนาวก็เก็บไว้ในบ้านนะคะ เอาเข้าไว้ในบ้าน ฤดูร้อนก็เอาออกมา เนี่ยกำลังแตกยอดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแตงกวาไทยนะคะ เกดเพิ่งจะปลูกเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะเอาเม็ดลงเมื่อวานเนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดให้หรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นเม็ดที่ซื้อมาตั้งแต่ กลับเมืองไทยปีที่แล้วนะคะ ก็เม็ดเหลือก็เลยนำมา หยอดอีก รอดูว่าจะเกิดหรือเปล่านะ
นี่นะคะราก เราก็จะต้องเอารากออกลักษณะนี้นะคะ เป็นเขาออกลักษณะนี้นะ เพราะว่ารากเขาจะได้ ขยายไปนะคะ ทั่วๆนะ มันแห้งมากเลยนะแต่เก๋ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดไหมนะเพราะว่า แห้งมากๆเลยนะคะ You are good boy You are good boy ฮะ You are good boy สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่วันนี้ไปเก็บผักป่ามาอีกนะคะ บอสพาแต่ลูกน้องไปเข้าป่านะพี่น้องจ๋าไป บ้านที่เขามีหน่อไม้อีกนะคะ ก็ว่าจะไปขอเขานะ เพราะว่าเห็นหน่อไม้มันเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆไปแล้วไม่เจอเจ้าของเขานะคะ
เสียดาย
ก็ไปเรียกไปเคาะประตูอยู่ตั้งนานก็ไม่มีใครเปิดนะคะที่เขาก็อยู่บ้านนะ แต่เขาก็ไม่เปิดก็เลยเสียดายมากเลยค่ะ ก็ไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปอีกครั้งนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ก็เริ่มยาวแล้ว แต่ว่าหน่อใหม่ที่เกิดขึ้นมานี่ก็เยอะเลยนะคะ เสียดายเสียดายค่ะนะคะเขาก็ไม่เก็บทานนะคะ
คะ
เพราะว่าเขาทานไม่เป็นเนาะหน่อไม้ก็มีแต่คนเอเชียบ้านเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ไปได้ cattail มาอีกนะคะ ก็คือ ต้นธูปฤาษีนะคะ ก็เมื่อคืนนี้เก๋ก็แกงนะคะ แกงใส่หน่อไม้นะคะอุ้ยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์เกดกดรูปหัวใจให้เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเกดก็อย่างที่ทราบกันนะคะ เพราะว่าก็ทำงานทั้งวันนะคะ แล้วก็ตอนเย็นมาก็มาทำสวนทำนู่นทำนี่นะคะลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ไปนิกกี้ Hey let's go.